สวัสดีครับ อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผมมื้อนี้บ่าวตุ้มมีสินค้ามานำเสนอมารีวิวให้พี่ให้น้องอาจารย์นกเขาใหญ่เบิ่งเนาะครับนี่ครับหลักนกเขาใหญ่ครับผม เป็นหลักสแตนเลสครับผมหัวทองเหลืองเด้อพี่น้องนะครับ คู่หนึ่งแบบนี้นะครับ คู่หนึ่ง <coughs> แบบนี้นะครับ คู่หนึ่งสามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งเก็บปลายทางครับผม แบบนี้เนาะถ้าเชือกนะครับ เชือกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เส้นละครับเส้นละครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท บวกค่าส่งห้าสิบต่อหนึ่งครั้งครับผมเก็บปลายทางครับนะครับใครจิงจุกจะเป็นวงลี่เด้อพี่น้องทักด้วย พี อี ครับผมรังหนอนถักด้วย พี อี ใส่สีสวยงามครับผม นี่ตะกั่วแถมให้เส้นละหนึ่งหนึ่งอันครับผม ชุดนี้นะครับมื้อนี้บ่าวตุ้มสิส่งไปให้อาจารย์นกเขาใหญ่อยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชุดนี้นะครับหลักสองคู่ครับผมแบบนี้เนาะนี่ครับ เชือกสองเส้นครับแปดร้อยสามสิบบาทเก็บปลายทางครับผมตัวนี้ <coughs> แล้วก็มีอาจารย์นกเขาใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่นก็โอนเงินมาแล้วอันนี้ครับนี่ครับ เส้นนี้เนาะพี่น้อง แบบนี้ครับ เส้นเดียวครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งครับผม มีตะกั่วแถมให้เพิ่นนำครับคือกันครับผม ตะกั่วไว้ถ้าทวงในกรงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหลักของบ่าวตุ้มครับพี่น้องบัดมาบอกเรื่องหลักครับครับ <coughs> งานสั่งเขาจากประเทศมาเลเซียเด้อพี่น้องอันนี้จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ หลักมีความใหญ่ใส่ได้เด้อพี่น้องประมาณหกมิลแม่นบ่บ่าวตุ้มก็จำบ่ได้เนาะเป็นหัวทองเหลืองนะครับอันนี้เลสเป็นหัวทองเหลืองยาวนะครับหลักนี้ยาว ห้าจุดสี่ นิ้วครับผมจากหัวทองเหลืองสุดปลายสแตนเลสเลยเด้อครับบ่เข้าสนิมครับผมหลักนี้ก็สิเพิ่มความยาวเข้าไปคือหัวตรงนี้เนาะเวลาเรากดนะครับ มันก็สิได้ง่ายขึ้นนะครับพี่น้องก็สิมีความสวยงามล็อตนี้นะครับของบ่าวตุ้มสั่งเข้ามาทั้งหมดยี่สิบคู่เด้อพี่น้องเอามารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งสิบคู่ครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตุ้มในเด้อพี่น้องครับหากสนใจงานของบ่าวตุ้มครับศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งครับผมบ่าวตุ้มครับหรือทักไปทางเพจนะครับ อุปกรณ์ต่อนกเขาใหญ่ไก่ป่านะครับมันสิมีแอดมินเด้อพี่น้องแอดมินตอบของบ่าวตุ้มครับผมหรือทาง Facebook นะครับ ผู้บ่าวพรานทำครืนครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมบ่าวตุ้มครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม